เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะครับ วันนี้ธกสได้ อนุมัติสินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพนะครับ ซึ่งเป็นสินเชื่อด่วนเร่งด่วนนะครับวงเงินกู้เนี่ยรายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร หรืออยากจะเรียนรู้สาระประโยชน์ดีๆกับเรานะครับ คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวัน เพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยกลุ่มเกษตรกรที่เป็นลูกค้าของธกส.และเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 วันนี้เนี่ยธกส.มีมาตรการสินเชื่อผ่อนปรนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับในวงเงิน 170,000 ล้านบาท ซึ่งสินเชื่อดังกล่าวเนี่ยจะช่วยเกษตรกรให้สามารถกลับมาพัฒนาอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชนนะครับ แล้วก็ทำให้มีรายได้เลี้ยงตัวเอง โดยมาตรการนี้จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ไปจนถึง 30 มิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้นะครับผมจัดทำคลิปนี้เนี่ย ตรงกับวันที่ 10 มิถุนายน 2563 นะครับ สำหรับเงินกู้สินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพนะครับ วงเงินรวมเนี่ย 10,000 ล้านบาท สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการหมุนเวียนและทำการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรืออาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตร ที่เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม หรืออาชีพนอกภาคการเกษตร ที่เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ วงเงินกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0% ต่อปีใน 3 เดือนแรกนะครับ และตั้งแต่เดือนที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ย MRR ก็คือร้อยละ 6.5 ต่อปีนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเกษตรกรท่านใดมีความสนใจนะครับ อยากจะกู้เงินในโครงการสินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพรายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0 ต่อปีในช่วง 3 เดือนแรกนะครับ ท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ธกส.ทุกสาขา หรือที่ call center 02 555 0555 นะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 มิถุนายน 2564 นะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ